ขาวจั๊วเหมือนกันนี่เนี่ย <laughs>
นี่ มึงจะทำอะไรอ่ะ
เปล่านะ ผมเห็นคุณหมดสติ ผมก็คิดว่าจะมาช่วย
มึงคิดว่ากูโง่เหรอ มึงจะกินกูใช่ไหมล่ะ
ผม
อะไรกัน ถ้ามึงอยากกินอ่ะ ก็กินได้ ถึงหนังกูจะเหี่ยวอย่างเงี้ยนะ แต่ก็กินอร่อยนะ
กินได้ด้วยเหรอ ไป ผมช่วยนะ ผมช่วยนะ
แหม รีบพยุงขึ้นมาเชียวนะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ ที่บอกว่ากินกันได้นะ พูดจริงหรือว่าพูดเล่นล่ะครับ
ก็พูดจริงสิ แต่ว่า มีไหมเนี่ย
เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมอยู่แล้วนี่เห็นไหมอะไร
ว้า
เห็นไหม
ว
เดี๋ยวสิ จะมาให้ง่ายๆได้ยังไง ต้องไปทำภารกิจกับผมก่อนโอเคไหม ไปกับผมนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ต้องงอนนะจ๊ะคนสวย เดี๋ยวไปบ้านผมอะผมมีให้เยอะกว่านี้อีก
แล้วเมียพี่ไม่อยู่บ้านหรอ
เฮ้ย มงมีอะไรกัน ผมโสดนะ นะจ๊ะ
ก็ไปเลยสิคะรออะไรล่ะ
ไหวนะ
พ่อ ใครอะคะพ่อ
เพื่อนพ่อนะลูก
ใช่จ้ะ เพื่อนจริงๆจ้ะ
เพื่อนจริงเหรอคะ ทำไมหนูไม่เคยเห็นป้าเขามาก่อนเลย แล้วอีกอย่าง ถ้าเพื่อนจริงๆ แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงต้องเดินควงแขนกันด้วย
อย่าคิดมากสิลูกนะพ่อบอกว่าเพื่อนก็เพื่อนสิเชื่อพ่อเถอะนะ อ้าวแล้วนี่เพิ่งจะเสร็จเหรอไปโรงเรียนได้แล้วรู้ไหมเดี๋ยวก็ไปสายหรอกไป
ค่ะพ่อ
โรงเรียนไม่ทันนะ
ก็ไหนคุณบอกว่าไม่มีเมียคะ
ก็ไม่มีเมียไง ผมโสดนะเนี่ย แต่ว่าโสดลูกหนึ่งนะ <laughs> ไปไป ไป ไปนั่งก่อนนะ ดูคุณยังเมาๆอยู่เลยนะเนี่ย
ฉันดื่มเยอะไปหน่อยน่ะ
อ่ะ ดื่มน้ำสักหน่อยก่อนจะได้หายเมานะครับ
ขอบคุณค่ะ เออ ว่าแต่ ทำไมคุณถึงมาทำดีกับฉันคะ แล้ว ภารกิจของเราอะ เมื่อไหร่จะเริ่มได้สักที เมาแบบเนี้ย มันดีนะคะ
<laughs> คุณนี่ก็มีอารมณ์ขันดีนะตลกดีว่ะ ว่าแต่คุณเนี่ย ไปเจอเรื่องราวปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตล่ะ อายุปูนนี้แล้วอ่ะ ทำไมกินเหล้าให้มันเมาเละเทะขนาดนี้ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉัน ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับครับ ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับ ไปไหวนะ เฮ้ยชู นี่ ครับนาย ได้ครับ
โห นี่เงินใช่ไหม เป็นปึกๆเลยอ่ะ นี่แกทำบ้าอะไรอ่ะ อีบ้าเอ้ย
หนังสือพระพุทธธรรมเล่มนี้ อาจจะช่วยคุณได้
นี่แกพูดบ้าอะไร ยังเห็นฉันตกต่ำไม่พอหรือไง คนถึงได้มากลั่นแกล้งความรู้สึกฉันแบบนี้
คุณฟังผมนะ ไม่ว่าชีวิตของคุณน่ะไปเจอเรื่องราวเลวร้ายอะไรเข้ามา แต่ว่าคุณเนี่ยต้องผ่านปัญหานี้ไปให้ได้ คุณจะผ่านสิ่งนี้ไปได้ด้วยสติและปัญญาของคุณ
หนูไหว้แล้วนะคะ อย่าพังบ้านหนูกับแม่เลยนะ ถ้าเราสองคนไม่มีบ้าน แล้วเราสองคนจะไปอยู่ที่ไหน
กูไม่สน ในเมื่อพวกมึงสองคนไม่มีเงินให้กู บ้านหลังเนี้ย ก็ต้องเป็นของนายกูเว้ย
มึงสองตัวรีบเก็บข้าวของ
แล้วใส่หัวไปซะ
ไปกลับไป
เป็นไรไหมลูก เที่ยวไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม
ฮะ แก่ขนาดนี้แล้วยังทำงานอะไรแบบนี้อีกเหรอ น่ามาจริงๆ ทุเรศ
อุปสรรคและปัญหาพวกนี้ มันจะเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเข้มแข็งนะครับ คนอดทนเท่านั้นแหละถึงจะอยู่รอดได้ เงินจำนวนพวกนี้ ผมอยากให้คุณเอาไว้ไปตั้งตัวนะ คุณต้องต่อสู้กับมันไปให้ได้นะครับ รับไปสิครับ นะ
ทำไม คุณถึงช่วยฉันล่ะคะ ทั้งที่ เราไม่ได้รู้จักกันเลย
ไม่มีเหตุผล
ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย
อย่าว่าให้ผมเลย ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมไปส่งนะ
หวาน แม่กลับมาแล้วลูก
แม่หายไปไหนมาทั้งคืนนะคะ หนูใจคอไม่ดีเลยค่ะ
แม่ขอโทษนะลูก แม่ทำไม่ดีเอง ต่อจากนี้ไป แม่สัญญานะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรขึ้น แม่จะสู้ ด้วยสติปัญญาของแม่เอง แม่รักลูกนะ
หนูก็รักแม่ค่ะ <laughs>